สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มสิทธิมนุษยชนนะคะ สิทธิมนุษยชนหมายถึงสิทธิของความเป็นมนุษย์นะคะ ซึ่งทุกคนต้องมีนะคะ ตัวอย่างเช่น สิทธิในการได้รับการศึกษา สิทธิในการได้รับสิทธิเสรีภาพต่างๆนะคะ ค่ะ และเราจะไปสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวสตรีราชินูทิศกันนะคะ ว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวศิริกัญญา อุสาวดีนะคะ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ เพื่อนๆสตรีราชินูทิศว่ามีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าสิทธิมนุษยชนนะคะ เราขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าสิทธิมนุษยชนคะ
ก็สิทธิมนุษยชนนะคะ ก็คิดว่ามันเป็นสิทธิที่ทุกคนในสังคมไทยมีสิทธิเท่ากันค่ะ แล้วก็แต่ว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายค่ะระบอบกฎหมายของบ้านเมืองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าสิทธิมนุษยชนคะ
ก็คือ ไม่ว่าคนรวยหรือคนจนสามารถประกอบอาชีพที่เท่าเทียมกันได้นะคะ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ คุณคิดไงเกี่ยวกับคำว่าสิทธิมนุษยชนคะ
เอ่อสิทธิมนุษยชนนะคะก็เช่นเอ่อสิทธิการนับถือศาสนานะคะเพราะว่าทุกคนในสังคมไทยสามารถเลือกที่จะนับถือศาสนาใดก็ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคิดยังไงกับคำว่าสิทธิมนุษยชนคะ
ก็ สิทธิมนุษยชนนะคะ มันก็คือการเท่าเทียมกันนะคะแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างในโรงเรียนเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็การซื้ออาหารอย่างเงี้ยเรา เราจะเลือกขายให้แค่คนใดคนหนึ่งไม่ได้ เราก็ต้องเลือกขายให้เท่ากันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การเข้าแถวอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ควรที่จะไปแทรกคนอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณคิดยังไงกับคำว่าสิทธิมนุษยชนคะ
ก็คิดว่าสิทธิมนุษยชนนะคะก็คือการให้ความเท่าเทียมกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องทรงผมนะคะก็คือไม่ต้องเคร่งเครียดมากนะคะก็คือทำให้พอดีค่ะแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับสำหรับในความคิดดิฉันนะคะคำว่าสิทธิมนุษยชนนั้นก็คือเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์มีสิทธิ์ในการที่จะดำรงชีวิตเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนจะสวยหรือจะหล่อทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็เราต้องทำสิทธิ เอ้ย เราต้องใช้สิทธิของเราให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ
ค่ะ และจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวสตรีราชินูทิศเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ